สวัสดีครับ ผม Momokung นะครับ วันนี้เป็น เช้าของวันที่ 5 นะครับ พอดีเพิ่งเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ ก็ เดี๋ยวพูดอะไรเล็กน้อยสำหรับ งาน Shark Meeting นะครับ ครั้งที่ 1 นะครับผม ของคุณตุ๋ยนะครับที่จัดขึ้นที่ ฮอลลีวูดสตรีท นะครับ ราชเทวี รู้สึกว่าประทับใจมากนะครับ ขอบคุณพี่ตุ๋ยมากๆที่ ให้โอกาสผมคนนี้นะครับ ได้มีโอกาสได้ไปแสดงดนตรีด้วย แล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานนี้ ผมอยากบอกว่าเป็นงานอะไรที่ประทับใจมากนะครับ แต่คนที่ประทับใจมากกว่าผมนี่น่าจะเป็นพี่ตุ๋ยนะครับ เพราะว่า พี่เขาพูดไม่หยุดเลย <laughs> แล้วก็หลายๆท่านนะครับ มาให้กำลังใจกันในวันที่ 1 ก็ไม่ว่าจะเป็นพี่หมูคาไลนะครับ แล้วก็ คุณ โอโอฬารพรหมใจนะครับผม ก็หลายๆท่านแล้วก็ศิลปินหลายๆคนก็ร่วม meeting ครั้งนี้ด้วย รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ดี อยากให้มี meeting แบบนี้บ่อยๆ นะครับ แล้วสำหรับใครที่ไม่ได้ไปนะครับ ติดตามข่าวสารของ Shark TV ได้นะครับ เพราะว่าเราจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้มากมาย นะครับ ยังไงก็ <coughs> ครั้งต่อไปอย่าพลาดนะครับ ผมก็ดีใจมาก เพราะว่าจากสกลนครไปก็ ไกลพอสมควรนะครับ 10 ชั่วโมง แต่คุ้มค่านะครับกับการเดินทาง ก็ วันนี้ที่บ้านผมฝนตกนะครับ อาจจะ พายุเข้านะครับ ยังไงเอาไว้โอกาสดีๆแล้วกันนะครับ ผมจะแวะไปเยี่ยมเยียน อีก แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ สนใจนะครับ กิจกรรมดีๆ เข้าไปที่ Shark TV ได้นะครับ รับรองนะครับ คุณจะสนุกแน่นอน อีกนิดนึง ผมขอฝากถึงทีมงาน ร้านตุ๋ยมิวสิก ครั้งหน้าเราเจอกันครับ เดี๋ยวผมจะซ้อมพับกล่อง เอฟเฟกต์ก่อน แล้วเรามาแข่งกัน <laughs> โอเคแล้วกันนะครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับยังไงก็อย่าพลาดนะครับ กิจกรรมดีๆจาก Shark นะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ